สวัสดีครับเพื่อนๆกลับมาเจอกันกับ Easy Easy หกสามเก้าห้า นะครับ คลิปนี้มารีวิวเหมือนเดิมเลยเจ้า Insta สามหกศูนย์ เอ็กซ์ สี่ นะ ร้อนแรงมากนะสำหรับตัวนี้นะครับ บอกเขาได้คำเดียวว่า ตอนนี้ใครที่ต้องการจะใช้กล้อง Action Cam และเป็นตัวจบเลย โดยที่แบบว่าไม่อยากจะซื้อตัวอื่นเพิ่ม ตัวนี้ตัวเดียวผมว่าตอบโจทย์นะ ถ่าย single lens ถ่าย เลนส์สามร้อยหกสิบ องศาก็ได้ แล้วแต่เราเลือกครับ ซึ่งผมว่ามันค่อนข้าง work แล้วตัวนี้ปรับเปลี่ยนสภาพใหม่เขาเรียกว่าปรับปรุงใหม่ครับ ตัวนี้ปรับปรุงใหม่มากลายเป็นว่าสามารถถ่ายวิดีโอแบบ แปด เค ได้เลย ซึ่ง ผมว่าโคตร work จริงๆ ใช้กับไม้ Invisible Selfie Stick ของ Insta สามหกศูนย์ ด้วยยิ่งแจ๋วใหญ่นะ อันนี้คือไม้ Insta สามหกศูนย์ ที่เป็น tripod ด้วย เห็นไหม อ่ะ พร้อมในตัวเลยพร้อมใช้นะครับนี่ แล้วก็ตั้งมา ก็จะได้ประมาณนี้ อันนี้ผมเคยรีวิวไปแล้วนะ ไอตัวไม้ Insta Invisible นะครับ Selfie Stick ถือว่า งานดี แต่ทีเนี้ยผมว่าหลายคนเจอปัญหาเหมือนเหมือนกันคืออะไรก็คือ เดี๋ยวผมปิดเครื่องก่อน เจอปัญหาเหมือนกันคือ เวลาที่เราไปท่องเที่ยว แล้วแบบ เฮ้ย ต้องมานั่งคอยเก็บต้องอะไรเงี้ยแม่ง มันรำคาญไงถูกไหมทีเนี้ยวันนี้บอกเลยว่าไอ้ของตัวนี้นะ มันเพิ่งจะมีเข้ามา ใน ตลาดบ้านเรานะครับ ก่อนหน้านี้ในในจีนหรือในอะไรที่ผมเห็นเขารีวิวเขารีวิวกันมาสักพักแล้ว ตัวนี้เพิ่งเข้ามานะครับ ตัวนี้คืออะไรนี่ครับ Magnetic Selfie Stick แล้วก็ Holster หน้าตาเป็นแบบนี้ครับ นี่โดยรวมเป็นแบบนี้นี่ ยึดเข้ากับ เป้ แล้วทำเป็นลักษณะ พี โอ วี ก็ได้เนี่ยเห็นไหม ยึดเข้ากับเป้แล้วทำเป็น พี โอ วี ก็ได้นะ เออเป็นไงเจ๋งไหมเจ๋งไหมเฮ้ยผมว่า work นะ ตัวนี้ก็ ก็แพงอยู่อะ <laughs> อันนี้บอกเลยแพงพันเก้าร้อยเก้าสิบอันเนี้ยนะพอประมาณนั้นเพื่อนไหนสนใจซื้อจากไหนผมทิ้งลิงก์ให้ ผมซื้อจาก Aqua Pro แน่ไหมไม่ได้สปอนเซอร์นะ ข้างในมีอะไรเดี๋ยวให้ดู ข้างในมีคู่มือนะครับ คู่มือเป็นคู่มือการติดตั้ง ซึ่งจริงๆก็แทบจะไม่จำเป็นนะนะ แต่ว่าดูดูไว้ก็ดีครับ แล้วก็ ให้อะไรมาอีกนะผมดูซิ ให้ตัวหกเหลี่ยมนะ อยู่ในซองนะครับ เป็นหกเหลี่ยมเล็กๆ เอาไว้ขัน ไว้ขันตัว ตัวเนี้ย เนี่ยตัวเนี้ยเอาไว้ขัน นะครับ แต่ถ้าใครมีอยู่แล้วก็อาจจะไม่จำเป็น มีอะไรอีกให้เพื่อนดู นี่หน้าตามัน เป็นตัว เป็นตัวสองชุดที่ให้มานะครับนี่ชุดนี้กับชุดนี้ ตัวเนี้ย ใช้สำหรับหมุนเข้าไปกับตัว Insta สามหกศูนย์ นะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นตัวที่ยึดเข้ากับเป้ เวลาที่เราจะใช้เดี๋ยวประกอบเข้าไปเดี๋ยวผมทำให้ดูแล้วกันนะ แต่ทีเนี้ยงานผมบอกก่อนงานสวยมาก งานสวยมากๆ แล้วก็ตัวเนี้ยหมุนตำแหน่งได้ด้วยนะ เห็นนะ งั้นถ้าเราแบบมียึดอกตรงกลาง อันนี้ก็ยังสามารถจะยึดเพื่อยึด Insta สามหกศูนย์ ไว้ตรงกลางได้ด้วยนะครับ หรือถ้าใครเป็น strap แบบ ยึดตรงหน้าอกแบบนี้เป็นสายคาดสองเส้นก็ยึดตรงนี้ได้นะครับ ตัวนี้เวลาจะใช้ก็ ยกก่อนนะ ไม่ใช่หมุนเลยนะ ยกออกมาก่อน แล้วก็หมุน มันก็จะล็อกอย่างนี้ เฮ้ยเจ๋งมาก สลักล็อกธรรมดาครับ คือหมุนออก หมุนออกอย่างเงี้ย หมุนออกนะครับ แต่ถามว่าหมุนแล้วมันจะหลุดไหม ไม่หลุดนะ นี่ไง มันห้อยแบบนี้ เฮ้ย ดีไซน์ดีมากนะครับ ข้างในจะเป็นแผ่นยางแบบนี้ กันลื่นนะครับ เวลาที่เราสะพายเป้ เราก็ล็อกเข้าไปกับเป้ใช่ไหม แล้วคล้องเข้าไปแบบนี้ คล้องเข้าไปแบบนี้ อ่า เพราะฉะนั้นต่อให้กระเป๋าเป้หนาแค่ไหนนะ ผมบอกเลยยังไงแม่งก็ยึดได้ นะเวลาที่จะใช้ตัวนี้เพื่อจะยึดก็ไม่มีอะไรครับ ก็แค่ประกบเข้าไป เพราะตรงนี้มันจะข้างในตรงนี้จะเป็นแม่เหล็ก เนี่ยอันนี้แม่เหล็ก อันนี้แม่เหล็ก ยึดเข้าไปอย่างเงี้ย มันก็จะล็อกละ เวลาจะเอาออกก็บิดเพื่อจะเอาออก แต่ทีนี้เวลาจะเอาออกตอนนี้มันบิดยากแล้ว เพราะว่าจะเรียกว่าอะไรอะผม อ่าไม่ได้ใส่ไม้เข้าไป เดี๋ยวผมเอาไม้ใส่เข้าไปก่อน เนี่ยไม้ตอนนี้มันอยู่กับตัวกล้องถูกป่ะ เอาออกก่อน เอาออกก่อนนะ ปึ๊บ เอาออกมาแล้ว ใส่อันนี้เข้าไปกับตัวนี้ เวลาเอาออกนะครับ บิด อย่างนี้เลย แล้วก็ออก เห็นนะ ปึ๊บ บิด เอาออก บิด บิดเหมือนตามเข็มนาฬิกา บิด เอาออก ถามว่ามันหลุดไหมโอ้โหบอกตรงไม่มีทางหลุดว่ะ เนี่ย งัดไงก็ไม่ออก ต้องบิดเท่านั้นนะ ถึงจะออก เห็นนะ ว้า ข้างไหนก็ได้นะ ไม่ต้องห่วง เห็นนะ ทีนี้เราก็จะมาใส่กับตัว Insta สามหกศูนย์ครับ นี่คล้องเข้าไป จึ๊บ เรียบร้อย เสร็จแล้วเห็นไหม ก็จัดตำแหน่งมุมนิดนึงครับ เพราะเวลาที่เราจะถ่ายมุมกล้องอะไรใช่ไหม เราก็บิดให้กล้องมันได้ตำแหน่งตำแหน่งที่ถูกต้องที่เราที่เราใช้งานอ่ะ ดูซิ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ประมาณนี้นะ เราก็ยึดปึ๊บ นะ อยู่เลย และเวลาที่เราใช้คาดอกเนี้ย นะ บิด พร้อมใช้ ใช้เสร็จปั๊บ ประกบกลับ ยึด <laughs> ไอ้เหี้ยโคตรสะดวก อ่ะเราลองยึดเข้ากับตัวเป้ดิ เป็นยังไง ให้ดูไปพร้อมๆกันเลยอ่ะ สมมติผมสะพายเป้นะ ผมสะพายเป้ อ่ะ สะพายเป้ นี่ผมใส่เป้ GoPro GoPro แถมมา จากตอนซื้อ ซื้อตัวกล้อง GoPro มา ก็อย่างที่เพื่อนๆเห็นอะผมกล้องเยอะเอาไว้สำหรับถ่ายนู่นถ่ายนี่สารพัดนะช่องผม อ่ะเวลายึดก็ ไขตัวนี้ออก ผมไขออกด้านนี้เยอะหน่อยแล้วกัน แล้วประกบเข้าไป อย่างนี้ ไขออกอีกหน่อย ถือว่าดีไซน์ดีมากอะจริง ถามว่าหมุนจนหลุดมาเลยไหมมันไม่มีทางหลุดนะเพราะมันล็อก เป็นเป็นเกลียวตันอะ เนี่ยเราล็อกเข้าไป แน่นอะบอกเลยว่าแน่นเลยอะเพราะว่ามันมียางกันลื่นนะบางยี่ห้อผมเคยเจอยางกันลื่นมันไม่ได้อะเนี่ย ไม่มีขยับเลยนะ แล้วก็เอากล้องขึ้นมา snap เนี่ยเรียบร้อยแล้ว อยู่แล้วเนี่ย ไม่ออก เห็นนะ เวลาไปเที่ยวอ่ะแต่อันนี้เป้ผมไม่มีน้ำหนักไงมันก็เลยแบบว่าคงเคงคงเคง เวลาไปเที่ยวก็เนี้ยบิด ฮะ โคตรสะดวก เห็นไหมแล้วก็มาล็อก เล็งนิดนึงอ่ะมันอาจจะต้องมาเล็งนิดนึงเพราะเราต้องมอง ไม่งั้นเดี๋ยวแม่งหลุด หลุดในที่นี้คือยึดไม่ไม่ยึดไม่โดนตำแหน่งตัวกล้องไง เนี่ยเห็นไหม แจ๋ว ถือว่าตอบโจทย์เลยครับ เพื่อนคนไหนสนใจนะซื้อจากไหนผมทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับตามไปซื้อกันมาเองแล้วกันนะวันนี้สำหรับตัวนี้นะครับตัวที่ บอกได้เลยว่าแปลกมากนะ Magnetic Selfie Stick Holster ครับ ก็ฝากไว้สำหรับวันนี้สำหรับ EasyEasy หกสามเก้าห้า นะครับเหมือนเดิมนะครับชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ไปไม่ได้กด subscribe กดกระดิ่งด้วยเพื่อนจะได้ทราบผมในอัปเดตคลิป วันนี้ฝากไว้ประมาณนี้สวัสดีครับ